สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูลูกโป่งจะมาแนะนำการเรียนการสอน และการเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีอะไรบ้างนั้น เราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
เรียนที่มารีวิทย์ดีอย่างไร อาจจะเป็นคำถามที่ผู้ปกครองกำลังคิดกันอยู่ในขณะนี้ คุณครูมีคำตอบสำหรับคำถามนี้ค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รับเมื่อมาศึกษาต่อในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นั่นก็คือ
Safety.
ความปลอดภัย สภาพแวดล้อมของโรงเรียนที่ให้ความรู้สึกถึงความปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลที่ใกล้ชิดของคุณครู ผู้ปกครองจะสามารถสังเกตเห็นคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ในการรับส่งนักเรียน รวมทั้งการดูแลนักเรียนในช่วงพักกลางวัน ทางโรงเรียนได้จัดครูลงมาดูแลนักเรียนในทุกๆวัน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ นอกจากนี้เรายังมีมาตรการ
Social distancing.
ซึ่งจะทำให้นักเรียนและผู้ปกครองรู้สึกปลอดภัยเมื่อมาถึงโรงเรียนค่ะ
Academics.
ความรู้ที่ได้รับ โรงเรียนมารีวิทย์ใช้หลักสูตรการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยนำหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาใช้ร่วมกับหลักสูตร
Global English Studies GES.
เป็นการผสมผสานการเรียนรู้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในรายวิชา
Mathematics.
คณิตศาสตร์
Health and Physical Education.
สุขศึกษาและพลศึกษา
Science.
วิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ซึ่งในวิชาดังกล่าว เรายังได้ใช้หนังสือจากสำนักพิมพ์ชั้นนำจากต่างประเทศ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักเรียน การเรียนรู้และการสื่อสารภาษาอังกฤษเกิดขึ้นได้ในทุกที่ทุกเวลา เพราะเรามีครูต่างชาติมาช่วยดูแลนักเรียน เพื่อสร้างความคุ้นเคย ใกล้ชิด เช่นเดียวกับครูประจำชั้น ซึ่งจะทำให้นักเรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติ และไม่กลัวการใช้ภาษาอังกฤษอีกต่อไป นอกจากนี้ยังมีการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาจีน ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษากันเลยทีเดียวค่ะ
Learning activities.
กิจกรรมการเรียนรู้ ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีพัฒนาการด้านต่างๆ ซึ่งกิจกรรม Project Approach ถือว่าเป็นการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วม และกระตุ้นให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเอง พร้อมเปิดโอกาสให้นักเรียนเรียนรู้ในสิ่งที่สนใจ และตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของนักเรียน กิจกรรม Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ นอกจากนี้ โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ อีกมากมาย ที่ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งในทุกกิจกรรมจะเป็นการส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และความกล้าแสดงออกของนักเรียนในทุกๆ ด้านค่ะ
Technology.
เทคโนโลยีสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนของเรามีเครื่องมือด้านเทคโนโลยีที่มีความพร้อมอย่างเพียงพอสำหรับนักเรียน เพื่อส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีการใช้เทคโนโลยีร่วมกับการจัดการเรียนรู้ผ่านโปรแกรม Schoology ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยให้การเรียนออนไลน์หรือออนไซต์เป็นเรื่องง่าย โดยมีการรวบรวมสื่อการเรียนรู้ของเนื้อหาวิชาต่างๆ เข้ามาไว้ในระบบ รวมถึงการส่งงาน การทำแบบฝึกหัด แบบทดสอบ และสามารถแสดงผลการเรียนให้กับผู้ปกครองได้รับทราบอีกด้วยค่ะ ในกรณีที่เกิดสถานการณ์โควิด -19 ทางเครือโรงเรียนมารีวิทย์จึงมีความพร้อมทั้งทางด้านเทคโนโลยีและด้านบุคลากร ที่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ และรูปแบบออนไซต์ได้ นอกจากนี้นักเรียนยังสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง ผ่านทาง YouTube ในช่อง MV Kids ได้ทุกที่ทุกเวลา เพื่อเป็นการทบทวนเนื้อหาในบทเรียนอีกด้วยค่ะ
Relationships.
การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน โรงเรียนมารีวิทย์ได้สร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรระหว่างครู ผู้ปกครอง และนักเรียน โดยคุณครูจะมีการติดตามดูแล ช่วยเหลือนักเรียนในทุกด้านอย่างใกล้ชิด
เช่นด้าน Life Skills
ทักษะการใช้ชีวิต
Learning
การเรียนรู้
Health.
สุขภาพ และยังมีการติดต่อสื่อสารระหว่างบ้านกับโรงเรียน ผู้ปกครองสามารถสอบถามติดตามงานของนักเรียนได้หลายช่องทาง ซึ่งจะทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างครูและผู้ปกครองในการช่วยเหลือนักเรียน รักและห่วงใยใส่ใจนักเรียน นี่คือสโลแกนของเราค่ะ
Happy and fun.
ความสุขและความสนุกสนาน นอกเหนือจากกระบวนการเรียนรู้ทางด้านวิชาการที่นักเรียนได้รับแล้ว สิ่งที่ทางโรงเรียนคาดหวังเป็นอย่างมาก คือนักเรียนจะต้องได้รับความสุขและความสนุกสนานค่ะ ซึ่งภายใต้ความสุขและความสนุกสนานนั้น ยังสอดแทรกความรู้และระเบียบวินัยที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ หากนักเรียนเข้ามาเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในเครือโรงเรียนมารีวิทย์ของเรา นักเรียนจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากสิ่งที่คุณครูได้แนะนำไปแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่รับประกันได้ว่า โรงเรียนมารีวิทย์ดีอย่างไร เราลองไปฟังเหตุผลจากผู้ปกครองที่ไว้วางใจให้โรงเรียนมารีวิทย์ดูแลบุตรหลานกันดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนมาลวิทย์บ่อวินค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องการดูแล คุณแม่คิดว่าทางโรงเรียนมีความใส่ใจและมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เป็นอย่างดีค่ะ ถึงแม้สถานการณ์ช่วงนี้อาจจะทำให้เด็กๆไม่สามารถไปโรงเรียนได้ ทางโรงเรียนก็ยังคงมีสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งก็จะช่วยให้เด็กๆมีพัฒนาการทางด้านความรู้ ทักษะความสามารถ พร้อมทั้งมีกิจกรรมดีๆอะค่ะ ให้น้องๆทำกับครอบครัวด้วย อันนี้คุณแม่ชอบมากเลยค่ะสำหรับกิจกรรม Happy Friday เพราะว่าช่วยให้เด็กๆได้มีโอกาสเรียนรู้ทดลอง ฝึกฝน และลงมือทำอย่างจริงๆเลยค่ะ อย่างเช่นการทำอาหาร การทำเบเกอรี่ หรือการนำวัสดุเหลือใช้อะค่ะ มาให้น้องๆประดิษฐ์อะค่ะ เป็นอุปกรณ์ต่างๆก็ได้ และทั้งนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบคุณทางโรงเรียนมารีวิทย์ค่ะ ที่คอยให้ความรู้ ความรัก และความอบอุ่น และพัฒนาเด็กๆให้เป็นเยาวชนค่ะ ที่ดีต่อไปในอนาคต ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณแม่ก็อยากจะบอกนะคะว่าคุณแม่เนี่ยคิดไม่ผิดจริงๆเลยนะคะที่ได้ส่งให้ลูกเนี่ยเข้าเรียนโรงเรียนมารีวิทย์นะคะซึ่งไม่ว่าจะเรียนที่โรงเรียนหรือว่าเรียนออนไลน์ที่บ้านนะคะทางโรงเรียนก็ได้มีเตรียมสื่อการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสมเลย มีการติดตามวัดผลประเมินการเรียนให้กับเด็กๆด้วยนะคะซึ่งจะเสมือนจริงเหมือนไปที่โรงเรียน แล้วก็คุณแม่เนี่ยอยากจะบอกกับทางเรียนอย่างหนึ่งนะคะว่า คุณแม่เนี่ยถูกใจแล้วก็ปลื้มมากๆที่ทางเรียนเนี่ยได้ลดค่าเทอมให้กับทางผู้ปกครองด้วยซึ่งคุณแม่ก็คิดว่าถูกใจผู้ปกครองหลายท่านเช่นกันนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
อ่ะ
ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเป็นครอบครัวหนึ่งนะคะที่หาข้อมูลเรื่องสถาบันการศึกษา ซึ่งของโรงเรียนมารีวิทย์ค่อนข้างตอบโจทย์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ในเรื่องของการดูแลด้านการจราจร ในเรื่องของการควบคุมโรคระบาดภายในโรงเรียน ซึ่งเราค่อนข้างไว้ใจมาก แล้วก็ในเรื่องของระบบการศึกษา เราก็ศึกษามาพอสมควรรู้สึกว่าโรงเรียนมารีวิทย์ตอบโจทย์ในเรื่องของการนำข้อมูลที่ทันสมัย หลักสูตรที่ทันสมัยเป็นสากล อย่างเช่นตอนนี้นะคะของเราจะมีการเรียนออนไลน์ มารีวิทย์ก็ได้นำหลักสูตรของ การใช้ระบบเรื่องของSchoology เข้ามาทำให้ผู้ปกครองเนี่ยง่ายในการที่จะส่งการบ้านในการตรวจเช็ค คือเราค่อนข้างพอใจมากค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ โรงเรียนมารีวิทย์ของเรา ครบจบในที่เดียว เด็กเก่ง เด็กดีต้องที่มารีวิทย์นะคะ คุณครูหวังว่าเราจะได้พบกันในวันเปิดภาคเรียนของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ